สวัสดีครับผมวันนี้เราก็มาพบกับจูโดอีกแล้วนะครับวันนี้เรามีของเล่นจะมารีวิวกันนะครับผมเป็นอุปกรณ์ ฮาร์ดแวร์นะครับผม ชื่อ SUMO MD553 นะครับเป็น magnetic ใช้สำหรับเพิ่มและลดแรงแม่เหล็กบนไขควงนะครับอุปกรณ์คีมหนีบอะไรก็ตามที่เป็นเหล็กที่ต้องการใช้แรงดูดแม่เหล็กนะครับ โอเคก็เบื้องต้นเนี่ยผมได้ไปเดินที่ฮาร์ดแวร์ ร้านขายอุปกรณ์ฮาร์ดแวร์แล้วก็ไปเจอมานะครับซึ่งราคาไม่แพงนะครับแล้วก็ขนาดน่าพกพาก็ลองซื้อมาเล่นกันดูนะครับ โดยวิธีการใช้งานเขาก็คือเอาไขควงทิ่มเข้าไปในช่องบวกหรือลบ นะครับถ้าเกิดช่องบวกก็จะเป็นการเพิ่มให้มีแรงดูดแม่เหล็กโดยทันทีนะครับโดยทันทีเสียบปุ๊บเอาขึ้นมาอุปกรณ์นั้นจะมีแรงแม่เหล็กโดยทันทีเลยหรือเสียบตรงช่องลบเอาขึ้นมาอุปกรณ์นั้นก็จะถูกสลายแรงแม่เหล็กไปโดยทันที นะครับโดยที่ไม่ต้องใช้พลังงานแม่เหล็กไฟฟ้าหรืออะไรเลยใช้แค่เจ้าตัวเนี้ยพกไปเนี่ยแค่เนี้ยหน้าตาสี่เหลี่ยมเนี้ย นะครับแล้วก็เอาไขควงเสียบเข้าไป สำหรับไขควงที่มีแรงดูดแม่เหล็กอยู่แล้วนะครับเสียบเข้าไปก็จะเพิ่มแรงดูดให้มากขึ้นหรือตรงนี้ก็จะลดให้มันน้อยลงนะครับซึ่งผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่ามันจะมีไอ้ช่องลบมาทำไม เนาะ ปกติคนเขาต้องการให้มันมีแรงดูดอยู่แล้วใช่ไหมถ้าใครทราบก็ แนะนำผมทีนะเพราะปกติผมก็อยากให้มันมีแรงดูดมากๆไว้อยู่แล้วเนาะ ขนาดไม่ใหญ่ประมาณเนี่ยฝ่ามือ นะครับแพ็กเกจหน้าตาเป็นแบบนี้ หาซื้อหาใช้กันได้นะไป search ดูน่าจะมีใน Lazada เนาะ อันนี้ก็เป็น คู่มือวิธีการใช้ก็แคปไปดูกันได้นะครับโอเคเรามาลองเล่นกันเลยดีกว่าอันนี้จะเป็นไขควง นะครับที่ซื้อมาจากร้านทุกอย่าง20 บาทไขควงแบบ ไม่ได้ดีอะไรนะครับไม่ได้มีแรงดูดแม่เหล็กอะไร นะครับเนี่ยไม่ได้ดูดอะไร เนาะ มันไม่ใช่20 บาทนะเนี่ยซื้อร้าน20 บาทแล้วจริงแต่มัน ไม่เคยได้ราคา20 บาทหรอกมันก็จะ50 60แล้วแต่ร้าน โอเคโดยวิธีก็คือเราจะเพิ่มแรงแม่เหล็กก็เสียบเข้าไปในช่องบวกปั๊บและเอาขึ้นมานะไขควงเราก็จะเป็นไขควงแม่เหล็กไปโดยทันทีลองดูดูดได้ไหม ว้า นะพูดเป็นเล่นไปติดด้วยเอาออกก่อน น็อต โอ้นี่น็อตตัวใหญ่เหมือนกันนะมีค่อนข้างมีน้ำหนักก็ดูดขึ้นนะครับ เอาออกไป นี่สปอนเซอร์ต้องเข้าแล้วนะติด นะครับใครสนใจเป็นสปอนเซอร์ก็ติดต่อเข้ามาได้หลังไมค์นะครับส่งอุปกรณ์มาให้เรารีวิวได้ทุกวันนี้ซื้อเองนะฮะซื้อเองเงินตัวเอง ตังค์ยังหมดแล้ว นะครับโอเคต่อมาเราต้องการลบแรงแม่เหล็กก็คือเสียบมันเข้าไปในช่องลบ นะครับและดึงขึ้นมา โดยทันทีนะครับอุปกรณ์ก็จะถูกสลายแรงแม่เหล็กไปนะครับลองดูดดูไม่ติดแล้ว ไม่ติดแล้ว น็อตก็ดูดไม่ขึ้นแล้ว นะครับ ไม่ติดละ ค่อนข้างเจ๋งนะ อ่ะลองดู ดอกอื่นบ้าง อันนี้วางไว้ก่อน อันนี้ test แล้วนะครับ เอาไหนดี ตึ๊ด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 อ่ะ สุ่มดูอันนี้แล้วกัน นะครับ อ่ะ ลองใส่ดู ตอนนี้มีแรงไหม เดี๋ยวลองดู เห็นไหม ไม่มีแรงแม่เหล็ก นะครับ ไม่มีแรงแม่เหล็ก โดยปกติแล้วเนี่ย พอมันเป็นอย่างเงี้ย ถ้ายังไม่มีเจ้าตัวนี้ที่ผมยังไม่รู้จักมันมานะ ก่อนหน้านี้ ผมจะใช้แม่เหล็กแบบเนี้ย ในการ ช่วยนะครับ โดยการดูดไปที่ปลายไขควงเงี้ย หัวไขควงเงี้ย แล้วก็ เอาไปทำอะไรก็ตาม ไปดูดไปอะไรเงี้ยนะครับ เพราะแบบรันทดไง ไม่ได้ซื้อไขควงแพงๆ มัน ก็ใช้ไขมันก็จะเกะกะเกะกะหน่อย แต่ว่าต่อไปนี้เราก็ไม่ต้องใช้ละแม่เหล็กอันนี้ เนี่ยพอแม่เหล็กออกมันก็จะมีแรงดูดเหลือหลงเหลืออยู่นิดนึงแล้วมันจะสลายหายไปตามกาลเวลา ครับ แต่พอเรามีอันนี้ปุ๊บนะครับ เราก็ ลบก่อนนิดนึง โอเค ลบเพื่อให้ดูก่อนว่ามันไม่มีนะ จิ้มเลย จิ้ม จะจิ้มกี่ทีก็ได้ตามความพอใจเลยนะครับผม ต้องบอกก่อนนะว่าอันนี้ไม่ได้มีสปอนเซอร์นะ ซื้อเอง นะครับ โอเค จิ้ม แล้วก็ไปดูด ปุ๊บ ขึ้นมานะครับ ก็ได้ไขควงแม่เหล็กที่มีแรงดูดประมาณหนึ่งนะครับ แล้วก็ ลบก็จะดูดไม่ได้ บวก ก็จะดูดได้ มีแรงดูด นะ โอเค ก็หลักๆก็ทำได้ประมาณนี้นะครับผม หน้าตาก็ประมาณนี้แบบนี้ พกพาง่ายน้ำหนักเบานะครับ ราคาไม่แพง ควรซื้อเก็บไว้ แล้วก็ต้องบอกก่อนว่า ไอ้ ความแรงของแม่เหล็กเนี่ย ถ้าเกิดว่าเป็นไขควงที่เคย มีความสามารถในการดูดอยู่แล้ว เป็นแม่เหล็กอยู่แล้วเนี่ย ถ้าเอามาเสียบตรงช่องบวก มันก็จะ มีแรงดูดมากขึ้นนะครับ แต่มันก็จะได้ ในระดับที่เขาเรียกว่าคุณภาพของเหล็ก หรืออุปกรณ์ตัวนั้นทำได้นะครับ อย่างเช่นอันนี้ถ้าเกิดจะเสียบไว้ทั้งวันทั้งคืนนะครับ ในช่องบวก เอาขึ้นมาเนี่ย เขาก็ดูดได้แค่นี้แหละ มันก็จะดูดได้แรงแค่นี้ไม่ได้มากไปกว่านี้ นะครับ เพราะว่าความสามารถของ อุปกรณ์ตัวนี้ หรือมวลของเหล็กตัวนี้มันทำได้แค่นี้แหละ นี่คือแม็กซิมัมของเขาละนะครับ ก็แล้วแต่ว่าท่านจะ อยากจะเสียบไว้นานแค่ไหนเนาะ ก็ลองดูแล้วกัน แต่ถ้าเกิดเอาไขควงที่มันแบบห่วยๆเลย มันก็จะได้ประมาณเนี้ย มันจะ มีแรงดูดที่ใช้ได้แต่ไม่ถึงกับมากนัก แต่ก็ยังดีกว่าไม่มีนะครับ แล้วก็เป็น สำหรับผมผมเรียกว่านวัตกรรมใหม่ ที่เพิ่งเคยได้ใช้ นะครับ ซื้อมาสักพักนึงละ เพิ่งได้เอามารีวิว โอเค ก็ลองไปหาซื้อหาใช้กันได้นะครับผมสำหรับใครที่สนใจจะเป็นสปอนเซอร์นะครับผมหรือเอาของมาให้รีวิวก็ส่งกันเข้ามาได้นะครับ เดี๋ยวจะทิ้งเบอร์ติดต่อไว้ให้ใต้ description <laughs> ช่วงนี้ต้อง sell eat นะฮะ ขายทุกอย่างแดกทำมาหากินนะครับ โอเคครับ ขอลาแต่เพียงเท่านี้ครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ